สวัสดีครับก็พบกันอีกครั้งนะครับผมต่ายนะครับคนไข้สะเก็ดเงินจะ10 ปีแล้วก็คุณหมอปุ๊กนะครับ
ค่ะ
วันนี้อยากจะถามพี่เรื่องอาหารอะไรที่ควรเลี่ยงและระวัง
คือเอาจริงๆแล้วเนี่ย จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยสิ่งตัวที่กระตุ้นชัดๆเลยคือเหล้า
อืม
และก็ผลผลิตจากเหล้าเอ๊ะไม่ใช่ผลผลิตที่ทำให้เกิดมีแอลกอฮอล์ทั้งหลายเช่นพวกอาหารหมักดองอะไรพวกนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่แนะนำให้คนไข้เลี่ยงเสมอก็คือเหล้าอาหารหมักดอง
อืม อ๋อ
แต่อย่างอื่นมันก็คืออันนี้แหละแล้วแต่คนละ
อืม
เช่นบางคนก็จะมาบอกว่าอุ๊ยบางคนเขากินอาหารทะเล
ครับ
แล้วก็มีผื่นขึ้น
อืม
แต่ในขณะที่บางคนก็ไม่เป็นนะ หรือบางคนเขาบอกว่ากินแป้งกินขนมแป้งสาลีอะไรแล้วผื่นขึ้นซึ่งมันไม่ได้เกิดทุกคนไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ย
อืม
คำแนะนำของแพทย์ก็จะให้เลี่ยงแอลกอฮอล์แล้วก็พวกอาหารหมักดองเป็นหลักค่ะ
อ๋อคือมีแอลกอฮอล์นี้ไม่จำเป็นต้องกินแล้วเมา
ไม่จำเป็น
ก็ได้ใช่ไหม
ไม่จำเป็นจากที่คุยกับคนไข้
อ๋อ อืม แต่หลักๆแล้วบุหรี่
บุหรี่จริงๆการสูบบุหรี่ก็จะทำให้โรคแย่ขึ้นได้อยู่แล้วแต่ว่าถามว่ามีข้อมูลการศึกษาว่าวันที่สูบบุหรี่ปุ๊บจะทำให้ผื่นแย่ลงในทันทีไหมมันไม่ใช่ไงมันไม่เหมือนกินเหล้าอย่างเช่นกินเหล้าวันนี้เนี่ยบางคนก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าคันๆยุบยิบยุบยิบแล้วอีกวันผื่นขึ้นเลย
ครับ ครับ อืม อืมแต่พอหยุดแล้วไม่ได้แปลว่าผื่นจะยุบ
อันนั้นก็แล้วแต่คน
แล้วแต่คนผมเลิกเหล้าแล้วไม่ได้กินมาสิบกว่าปีแล้วนะฮะแล้วก็ เชิญชวนให้ทุกคนเลิกด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้มีวิธีการเบื้องต้นยังไงไหมจะดูว่าเฮ้ยอาหารอะไรที่มันไม่ถูกกับเรา
อาจจะต้องลองเป็นอย่างๆแล้วก็สังเกตหมอโดยส่วนตัวเชื่อว่าคนไข้จะสังเกตตัวเองได้ดีกว่าหมอด้วยซ้ำเพราะว่าเขาอยู่กับโรคนี้มานานละแล้วเขาก็จะพอจะบอกเองได้เลยแหละว่ากินอันนี้แล้วดีกินอันนี้ไม่ดียังไงนะคะแต่ว่าไม่ใช่แปลว่าห้ามกินไปหมดทุกอย่างหรือบอกว่าไม่กินเนื้อสัตว์เลยกินแต่ผักผลไม้ซึ่งส่วนตัวไม่แนะนำเพราะว่า
อืม อืม
จริงๆแล้วการกินเนื้อสัตว์การกินไข่หรืออะไรพวกนี้มันก็คือเป็นโปรตีน
อืม
ช่วยให้เรา บำรุงร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและในกรณีที่ถ้าเป็นผื่นสะเก็ดเงินเยอะๆเนี่ยเราจะสูญเสียโปรตีนไปทางผิวหนังเยอะอยู่แล้วเคยมีคนไข้ที่ บอกว่าอยากรักษาสะเก็ดเงินแล้วลองไปงดอาหารกินแต่มังสวิรัติ
อืม
กินมา2 เดือนเสร็จ
มีผลไหมฮะ
มีผลคือเจาะเลือดปุ๊บ โปรตีนในเลือดต่ำมากในขณะที่ ผื่นก็ไม่ได้ดีขึ้นอ้าวแล้วกลายเป็นว่าผื่นแย่ลงอีกร่างกายก็ไม่
อ๋อ ครับ
healthy เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้แนะนำเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นอาหารที่เขา ศึกษามาแล้วว่าเป็นตัวทำให้ผื่นกำเริบเพราะฉะนั้นทำตัวให้สบายใช้ชีวิตมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพดีจะดีกว่าค่ะ
อืม ก็ต้องดูตัวเองด้วยเนาะแต่ว่าหลักๆก็คือพวกเหล้าแล้วก็สิ่งที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่นะอย่างผมก็จะเป็นพวกพิซซ่าเนี่ยกินไม่ได้เลยกินแล้วรู้เลยว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะเป็นขึ้นหรือไม่ก็พวกอาหารทะเลเอออย่างอาหารทะเลเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
โดยภาพรวมแล้วเนี่ยพี่ว่าควร เลี่ยงไหมฮะหรือว่า มีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน
ส่วนตัวคิดว่าแต่ละคนให้ลองได้
อืม
แล้วคนไข้จะกลับมาบอกเองแหละว่าเขากินอาหารทะเลกินกุ้งแล้วมีปัญหา
อืม
ในขณะที่บางคนบอกกินแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะฉะนั้น
มันต้องลอง
อันนี้แล้วแต่คนเลยค่ะ
อืม ครับ โอเคนั่นก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับวิธีการเลือกทานอาหารและข้อควรระวังในอาหารที่แสลงนะครับก็วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้พบกันในวิดีโอถัดไปครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ